รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเทคนิคเบื้องต้นในการดูแลรักษารถยนต์ ร้านอาหารดังเมนูอร่อยและข่าวสารฮอตฮิตกับเอและ Z ที วี กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซช่วงแรกนี้นะคะ พี่โอลิเวอร์เขาก็มีเทคนิคเบื้องต้นในการดูแลรักษารถยนต์ดีๆมาฝากกันค่ะ แต่จะเป็นเทคนิคอะไรนั้นไปแซกับเขากันได้เลยค่ะ
Z Street.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุครับพี่ยุทธครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้เรื่องของล้อแม็ก
ครับ
ที่เขาให้มาจากโรงงานเราไม่ชอบ เราก็อยากจะใหญ่ขึ้น หรือบางคนก็ไปใส่แม็กขอบเล็กลง
ครับ
ข้อดีและข้อเสียจะเกิดขึ้นยังไง หรือว่าควรหรือไม่ควรบ้างครับ
การที่เราไปใส่แม็กที่มันมีขนาดเส้นรอบวงใหญ่ขึ้น ก็คือใช้แม็กขนาดใหญ่ขึ้นนะครับอย่างเช่น
ครับ
ปัจจุบันนี้รถยนต์นะครับ ถ้าเป็นรถอเนกประสงค์ส่วนใหญ่เราจะให้แม็กสิบเจ็ด นิ้ว
ครับ
บางท่านก็จะไปใส่ ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ
ครับ
ผมก็อยากฝากไว้ว่าคือข้อแรกคือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
ครับ
แม็กซ์หนึ่งวงราคากี่บาท ยางหนึ่งเส้นราคากี่บาท แล้วชุดหนึ่งราคากี่บาท ครั้งแรก ก็เหมือนกับว่าเป็นการลงทุนนะครับ ยอมจ่ายทั้งหมด เพราะว่าอยากให้รถสวย หรือว่าอยากให้รถมีสมรรถนะที่ดี แล้วก็อยากฝากแค่นี้ครับว่าพอเราไปใส่แม็กซ์ยางใหญ่ๆขึ้น ก็ต้องรู้จักปรับตัวให้รู้จักจากข้อจำกัด อย่างเช่นนะครับ
ครับ
พอเราไปใส่แม็กซ์ขอบ ยี่สิบ ยี่สิบสอง นิ้ว น้ำหนักที่เพิ่มขึ้น อัตราเร่งเครื่องยนต์เปลี่ยนแน่นอน
ครับ
อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็เปลี่ยนแน่นอน
ครับ
ระยะทางที่วิ่งจากยางเส้นเดิมก็เปลี่ยนอีกแน่นอน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากฝากครับว่าถ้าเราทำเพื่อสมรรถนะ ถ้าเราทำเพื่อความสวยงาม แล้วเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้มันก็จะลงตัวกัน
ครับ
แต่ก็อยากจะฝากครับว่าถ้าเกิดไปใส่ล้อใหญ่ขึ้น ยางแก้มต่ำลง ก็อยากจะแนะนำครับว่าช่วงล่างอาจจะต้องปรับตามมาด้วย เพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะของล้อและยางที่เปลี่ยนไปครับ อย่างเช่นนะครับ ล้อติดรถ ล้อมีหน้ากว้างขนาดหนึ่ง
ครับ
พอเราไปใส่ขอบ ยี่สิบ ล้อก็จะมีความกว้างเพิ่มขึ้น
ครับ
พอมี ยี่สิบสอง ก็กว้างขึ้นอีกนะครับนั่นหมายความว่าพื้นผิวสัมผัสที่หน้าล้อนั้นทำต่อถนนก็มีมากขึ้น
ครับ ครับ
ก็เลยต้องใช้ยางเบอร์ใหญ่ขึ้นตาม
สมมติว่าคุณกำลังใส่แม็กขอบ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง อยู่แล้วมีวงหนึ่งที่ยางแตก
ครับ
อันนี้ เป็นเทคนิคไหมครับเพราะหลายท่านก็สงสัยว่าถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเป็นล้ออะไหล่ด้วยหรือเปล่า
ครับ เอ่อไม่จำเป็นครับก็คืออยากให้ทราบว่าถ้าเกิดเราใส่ล้อขอบ
ครับ
ยี่สิบ อยู่
ครับ
ล้อติดรถยนต์เป็นล้อ spare คือขอบ สิบเจ็ด เป็นต้น
ครับ
ช่วงที่เราไปใส่ล้อยางเสร็จขอบ ยี่สิบ เทียบกับล้อเดิมก็ลองวัดความสูงความต่ำกันดู
ครับ
นะครับแล้วในกรณีจำเป็นยางเส้นใดเส้นหนึ่งแตก
ครับ
ก็ลองดูครับว่าถ้าเราใส่ยาง spare แล้วมันมีผลต่อการควบคุมมากน้อยแค่ไหนกับความสูงต่ำของล้อกับยาง
ครับ
บางท่านก็จะเลือกที่จะเป็นลักษณะของการที่ซื้อตัวที่เป็นกระป๋องยาวๆเป็นตัวอัดลมเพิ่มพร้อมๆกับอุดรูรั่วด้วยก็ลองดูครับว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆครับคือในกระป๋องหนึ่งกระป๋องเขาเคลมเขียนไว้ข้างกระป๋องครับว่ามีค่าความดันลมยางคือยี่สิบแปดปอนด์
ครับ ครับ
ก็พอเติมขับไปได้
อ๋อนี่คือ
มีทางเลือก
มีอีกทางเลือกหนึ่งถ้าผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าใครที่เปลี่ยนแม็กควรจะซื้ออุปกรณ์ประเภทนี้ที่พี่ยุทธกำลังบอกว่าถ้าแตกแล้วจะมี
ใช่ครับ คือเรียนนำตรงครับว่าถ้าเกิดไปใส่ล้อใหญ่มากๆไม่ต้องสุภาพสตรีครับสุภาพบุรุษก็เปลี่ยนไม่ไหวหนักครับ
ครับ
ล้อแม็กซ์ขอบยี่สิบ ยี่สิบสองหนักเอาเรื่องเหมือนกัน
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับว่าบางท่านนะครับทำเพื่อเสริมสมรรถนะเนื่องจากว่าไปใส่เบรกใหญ่มาก
ครับ
เนื่องจากว่าต้องการให้รถเกาะถนนดีมากขับทางไกลบ่อยก็ต้องเน้นนะครับว่าณขณะนี้ผมเชื่อว่าแฟชั่นนั้นตามมาแล้วก็ทันกัน
ครับ
ก็หมายความว่าถ้าใช้ขอบยี่สิบก็ยังพอหายางตามต่างจังหวัดได้
ครับ
ถ้าขอบยี่สิบสองก็ยากขึ้น
ค่อนข้างยากนิด
ยากขึ้น
คุณผู้ชมครับเราก็ทราบกันแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นแม็ก แบบไหนก็แล้วแต่อยู่ที่วิจารณญาณของคุณผู้ชมประกอบกับสิ่งที่พี่ยุทธได้บอกมาในวันนี้ครับ ในสัปดาห์หน้าครับแซดสี่ครับยังไงประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุเราสองคนครับยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมานำเสนอต้องติดตามกันให้ดีสุดสัปดาห์แบบนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu X Series My Speed in Red
เทคนิคการดูแลรักษารถยนต์ดีๆแบบนี้มีมาฝากกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์อย่างแน่นอน แต่ช่วงหน้านะคะ ร้านอาหารอร่อยๆมารออยู่แล้ว เดี๋ยวกลับมาแซ่บกันต่อค่ะ
Z T V.
ช่วงร้านอาหารดังเมนูอร่อยในวันนี้นะคะ น้องออมจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารกันที่ร้านอาหารสไตล์คาเฟ่แบบน่ารักน่ารักภายใต้บ้านไม้สีขาวสะอาดตา และสวนดอกไม้สไตล์อังกฤษ จะเป็นยังไงนั้นไปชมและไปชิมกันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เอ๊ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับผู้ชมท่านใดนะคะที่กำลังมองหาร้านอาหาร สบายๆนั่งชิลๆนะคะสไตล์อังกฤษแล้วก็ ต้องมองหาร้านนี้เลยค่ะ Portobello นั่นเองนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะเกิดจากความตั้งใจของกลุ่มเพื่อนซี้กลุ่มหนึ่งสมัยที่เรียนกันอยู่ที่อังกฤษค่ะ ซึ่งก็มีความตั้งใจเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์สไตล์วินเทจนะรวมไปถึงการดีไซน์ตกแต่งบ้านค่ะ เมื่อพวกเขามารวมตัวกันจึงเกิดเป็นร้านนี้ขึ้นนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะอาหารของเขาเนี่ยเป็นอาหารสไตล์โฮมเมดทั้งหมดนะคะ เป็นการคิดสูตรเอง แล้วก็เป็นการ mix and match นะคะอาหารไทยกับสไตล์อังกฤษเนี่ยเข้ามาด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละจานนะคะเป็นอาหารแบบ signature ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จานแรกจานนี้กันเลยค่ะ สะโพกไก่อบเสิร์ฟพร้อมกับมันบดค่ะ เขาทำเองหมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นสะโพกไก่มันบดรวมไปถึงน้ำเกรวี่ด้วยนะคะว่าแล้วเดี๋ยวเรามาลองราดกันเลยดีกว่า อุ้ยสุดยอดมากค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าไก่ของเขาเนี่ยทอดออกมาได้กรอบโดนใจมากๆเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ กรอบนอกนุ่มใน ที่สำคัญทานคู่กับมันบดแล้วก็มีน้ำเกรวี่เนี่ยโอ้โหเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ มาต่อที่ signature จานถัดไปกันดีกว่าค่ะ อันนี้เลย Fish and Chips นั่นเองค่ะ อันนี้เป็น Fish and Chips สไตล์อังกฤษแท้ๆเลยนะคะ เพราะอย่างที่ออมบอกตอนแรกค่ะว่ากลุ่มเพื่อนซี้กลุ่มนี้เนี่ยเขาอยู่ที่อังกฤษมาก่อนก่อนที่จะกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองสไตล์แบบอังกฤษแท้ๆกันดีกว่า แหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจานที่ทานแล้วรู้สึกประทับใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าความกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในของปลาของเขาเนี่ยสุดยอดมากๆ ที่นี่เขาจะมีปลาให้เลือกได้นะคะ ว่าเราอยากจะทานปลาคอดหรือว่าปลาดอลลี่ค่ะเฟรนช์ฟรายนะคะอันนี้อร่อยมากค่ะ ทานแล้วเข้ากันดี ที่สำคัญผักสลัดของเขาก็สดมากๆด้วยค่ะ และเราจะมาปิดท้ายด้วยจานนี้เลยค่ะ สปาเกตตี้เนื้อปูผัดพริกแห้งค่ะ หน้าตาน่าทานมาก ที่สำคัญเห็นไหมคะ เนื้อปูนี่เป็นชิ้นๆเลยชิ้นเบ้อเร่อเลย อร่อยมากๆค่ะจานนี้ต้องบอกว่าแซ่บสุดยอดมากๆนะคะสำหรับใครก็ตามที่ชอบทานแบบเผ็ดๆก็ทานคู่กับพริกแห้งที่เขาผัดมาให้ได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าชอบทานแบบรสชาติกลมกล่อมกำลังดีก็ทานแบบปกติได้เลยนะคะที่สำคัญเนื้อปูของเขาเนี่ยโอ้โหมาเป็นชิ้นโตๆเลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยนี่เลยค่ะเครื่องดื่มแก้วเด็ดแก้วนี้เลยนะคะลิ้นจี่โซดานั่นเองไม่ได้เป็นลิ้นจี่โซดาธรรมดานะคะเขาจะมีเม็ดคล้ายๆกับเม็ดไข่มุกนะคะเวลาทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเม็ดไข่มุกที่สามารถแตกออกมาได้แล้วข้างในจะเป็นน้ำลิ้นจี่ค่ะ แหมแล้วบอกว่าวันนี้คุ้มค่ามากๆค่ะ ทุกเมนูทุกจานเนี่ยอร่อยเด็ดทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาชิมอาหารหรือว่าทานอาหารที่ร้านนี้นะคะ Portobello ก็สามารถมากันได้ค่ะ ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะ เข้าซอยประเสริฐมนุกิจ ยี่สิบสอง เข้ามาปุ๊บ อยู่ซ้ายมือนะคะ เข้าซอยมานิดเดียวเท่านั้นเอง ก็จะเห็นร้านแล้วค่ะ ยังไงก็ตามลองแวะมาชิมกันนะคะ สไตล์อังกฤษแบบนี้เนี่ยหาทานยากนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของออมแล้วค่ะ คราวหน้านะคะออมจะพาไปรับประทานอาหารหรือว่าไปชิมอาหารที่ร้านไหนนะคะ ติดตามกันได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Z T V. Z T V.
ท้ายรายการกับช่วง Z News วันนี้จะมีข่าวสารฮอตฮิตอะไรมาฝากกันนั้นไปแซดกันได้เลยค่ะ
Z News. Mazda Sales ประเทศไทยจัดกิจกรรมการขับขี่อย่างปลอดภัยเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เส้นทางกรุงเทพอุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี รวมระยะทางทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสองจุดเก้า กิโลเมตร พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นการทดลองขับภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงบนท้องถนน ซึ่งจะทำให้เรียนรู้การใช้สมรรถนะของรถได้อย่างมั่นใจ และยังช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ นวัตกรรมเพื่อโลกขยับและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราต้องเตรียมพร้อมรับมือและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อประโยชน์และคุ้มค่ากับเรานะคะ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจัดแถลงข่าวเทศกาลดนตรีรูปแบบใหม่ จิ้มไหล่ Music Festival ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการ Toyota is Mine โครงการสานฝันคนรุ่นใหม่ให้เป็นจริงผ่านแพลตฟอร์มทางดนตรีรูปแบบใหม่ที่เชื่อมโยงระหว่างโซเชียลมีเดีย เสียงดนตรีและความฝันที่จะก้าวสู่ความสำเร็จทางด้านดนตรี เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่อย่างเน็ตไอดอลหรือขวัญใจวัยรุ่นในโลกออนไลน์ เข้าสู่ประสบการณ์ทางดนตรีพร้อมสร้างสรรค์ผลงานในสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์กับศิลปินในดวงใจ ซึ่งกิจกรรมนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจต่อไป ภายในงานยังมีพื้นที่ให้เหล่าคนรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถจากแรงบันดาลใจของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง หรือเล่นดนตรีพร้อมด้วยบูธกิจกรรมและร้านค้าต่างๆที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานดนตรี เพื่อให้ผู้ร่วมงานได้รับความรู้และความเข้าใจในการสร้างสรรค์ผลงานดนตรีได้ด้วยตนเองค่ะร่วมเปิดประสบการณ์ดนตรีรูปแบบใหม่พร้อมกระทบไหล่เน็ตไอดอลคนโปรดแบบใกล้ชิดในงานจิ้มไหล่ Music Festival ในวันที่ แปด และ เก้า พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนาห้ามพลาดนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จาก Playhouse และสถานที่ถ่ายทำรายการ โรงแรม Dream บี เค เค สวัสดีค่ะ